สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ วันนี้ยายไม่มีเมนูมาฝากนะคะ แต่ยายขอเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายรายการทีวีมาฝากค่ะ ยายได้รับเชิญเข้าฉากในรายการทีวีค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ กว่าจะถ่ายเสร็จก็ใช้เวลานานมากเลยค่ะ ขอบคุณทีมงานนะคะ ขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสยายค่ะ ตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกแล้วอะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ สถานที่ที่ยายไปถ่ายก็สวยมากๆเลยค่ะ แต่ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะ ช่วงถ่ายมันจะมีฝนตกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสถานที่ที่ยายไปถ่ายงานนะคะ ยายเก็บภาพมาฝากค่ะ เป็นยุ้งข้าวลานนา ถ้ายายจำไม่ผิด สถานที่สวยมากค่ะ ขออนุญาตนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ